กว๊านพะเยา แหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่อง ดอยบุษราคัม
พะเยา จังหวัดเล็กๆ จังหวัดหนึ่ง ในเขตภาคเหนือตอนบน ที่สืบทอดประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 900 ปี จากอาณาจักรภูกามยาว ดินแดนอารยธรรมแห่งลุ่มน้ำอิง เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ตั้งจังหวัดพะเยา ตามพระราชบัญญัติเรื่องการจัดตั้งจังหวัดพะเยา พุทธศักราช 2520 36 ปีที่ผ่านมา พะเยายังคงเป็นจังหวัดที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ และการเข้าถึงระบบสวัสดิการของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ หลังช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช 2540 เกิดการรวมตัวของภาคีการพัฒนาระหว่างหน่วยงานรัฐ องค์กรชุมชน และภาคประชาสังคม ในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดพะเยา โดยมีคุณครูมุกดาอินตสาร เป็นกำลังสำคัญในการเชื่อมร้อยภาคี ปีพุทธศักราช 2548 ได้มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ขึ้นเป็นแห่งแรกในจังหวัดพะเยา ที่ตำบลคือเวียง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จากนั้นได้มีการขยายพื้นที่ลงสู่ตำบลข้างเคียง อันได้แก่ตำบลบ้านปิน ตำบลบ้านถ้ำ และตำบลหนองหล่ม หลังจากนั้นจึงขยายพื้นที่ในการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน จนครบทุกพื้นที่ตำบลท้องถิ่นในจังหวัดพะเยา โดยในปีพุทธศักราช 2555 ได้จัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนจำนวน 71 กองทุน มีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 121,282 คน หรือประมาณ25% ของประชากรในจังหวัดพะเยา ถึงแม้กองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดพะเยา จะสามารถตั้งกองทุนและขยายฐานสมาชิกได้จำนวนมาก แต่ยังคงมีข้อติดขัดในการดำเนินงาน และข้อกังวลในเรื่องความมั่นคงของกองทุน ดังนั้นจึงได้มีการจัดงานสมัชชา ฮอมกำกึดฮอมผญา สวัสดิการชุมชน สู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาร่วมกัน
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าหอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ซึ่งในวันนี้มีการจัดงานสมัชชาสวัสดิการชุมชนนะครับ ภายใต้ชื่อเวทีเสวนา สวัสดิการชุมชนสู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง จังหวัดพะเยาปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในงานนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
สำหรับการจัดงานสมัชชาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความเห็นในการบริหารงานกองทุน และทำความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์หลักของการจัดระบบสวัสดิการชุมชน เพื่อจัดทำเป็นแผนยุทธศาสตร์สวัสดิการชุมชนในระยะเวลา 5 ปี โดยได้รับเกียรติจากนายชนะแพ่งพิบูล ปลัดจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธี
เราเริ่มที่นี่อยากจะฝากอย่างนี้ ในประการแรก การจุดประกายในเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นในฐานรากของชุมชนหรือในตำบลหมู่บ้านหรือรากหญ้าหรือเกิดจากความคิดคำคิดของพวกเราในพื้นฐานจริงๆไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเพราะรัฐบาลเพราะกระทรวงมหาดไทยเพราะกรมต่างๆได้ส่งเรื่องมาแจ้งมายังจังหวัด จังหวัดก็ส่งไปพมจ.ส่งไปสำนักงานพัฒนาชุมชนส่งไปต่างๆให้ดำเนินการในเรื่องนี้ออกไปประชุมชี้แจงให้ ชุมชนต่างๆจัดตั้งกองทุนสวัสดิการ กองทุนต่อไปนี้จะเป็นกองทุนนี่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะว่าเราไปคิดอะไรก็แล้วแต่ถ้าคิดเรื่องเงินเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่ ปัญหาที่จะตามมา อยากจะได้เงินแน่นอนทุกคนอยากจะได้เงิน แต่ได้ไปแล้วมันได้ไม่เพียงพอได้ไปแล้วเกิดการใช้จ่ายเงินไม่ถูกต้องเกิดปัญหาขึ้นมามากต่อไปนี้การตรวจสอบผลงานรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในปี 5657 ผมจะกำหนดไกด์ไลน์ไว้เลยว่า ถ้าหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้านไหน ท่านไม่มีแผนพัฒนาชุมชน เกี่ยวกับเรื่องกองทุนสวัสดิการชุมชนกำหนดไว้ในแผน คะแนนท่านตกนะครับ คะแนนตกนะครับได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดเวทีเสวนา ฮอมคำขึ้นฮอมพยา สวัสดิการชุมชนสู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการคนกันเองณบัดนี้ขอบคุณครับ
เราอยากให้ นะครับวิทยากรสุภาพบุรุษทั้งสามท่านสุดหล่อผมเนี่ย ได้ เล่า นะครับประสบการณ์ นะฮะเอาสั้นๆย่อๆว่าทั้งสามท่านนะฮะที่มาจากตำบลของตัวเองเนี่ย นะฮะผลการดำเนินงานของกองทุนตอนนี้ไปถึงไหน
มี 3,700 คน นะครับก็จะมีเงินทุนเงินกองทุนเนี่ยนะครับอยู่2 ล้านกว่าบาทณวันนี้นะครับ แต่ ถ้ากองทุนสวัสดิการชุมชนมีประโยชน์อย่างไรกับพี่น้องชาวบ้านเนี่ย มันมีหนักขนาดนั้นนะครับแต่ เขาก็ได้เน้นในเรื่องของตัวเงิน นะครับในเรื่องของตรงนี้นะครับ ผมแค่ว่าน้อยนะครับแล้วก็อยากจะชวนพี่น้องแต่ละกองทุนเนี่ยลองมาช่วยกัน หนองลมได้ต่อเติมหรือต่อยอดในเรื่องของสวัสดิการชุมชนอีกครั้งกันมานะครับหน้าวันนี้แต่ไปแห่งประเด็นเรื่องของ กองทุนเป็นห้องตามต่อ นะครับซึ่งนั้นเลย พี่น้อง ที่บ่อยแม่ที่เป็นสมาชิกของทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยนะครับ ร่วมกับ ตุ๊เจ้าในเขตพื้นที่หนองลมนะครับพระสงฆ์องค์พระเจ้านะครับเข้าพรรษานะครับทุกวันศีลวันพระนะครับเพราะว่า8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับที่หนองลมเข้าพรรษา จะเปิดจะเดิน บิณฑบาตนะครับที่เจ้านำมานะครับของบิณฑบาตจากตั้งแต่หมู่ 1ไปถึงหมู่ที่ 5นะครับ7 หมู่บ้านศีลวันพระ ก็จะดึงชมรมผู้สูงอายุนะครับของทุนสวัสดิการสมาชิกของคณะกรรมการปกบ้านของนั้นก็จะเดินจนที่เจ้าบิณฑบาตครับพี่น้อง บิณฑบาตแล้ว หลังจากครบแล้วก็นะครับออกมาได้ที่บ้านเราก็มาแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ7 กลุ่มครับ7 หมู่บ้าน ก็คือคณะกรรมการบ้านหรือคนบ้านนะครับเอาไปตามต่อ ตามต่อนะครับตามต่อคือพี่น้องที่อยากได้ที่ได้โอกาสนั่นนี่เป็นสิ่งที่ ถือว่า มันมีความสุขนะครับมันมีความภูมิใจ ที่เขาได้ตั้งกองทุนสวัสดิการขึ้นมา
จุดประสงค์เขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือเอาคนที่แข็งแรง นะครับมาช่วยสมทบกันช่วยกับผู้มีอ่อนแอที่โลกที่ไทย นะครับเพื่อจะให้ รับสวัสดิการกัน ถ้าผมมาเป็นประธานอยู่เตรียม6 ปีครับผมบอกวิเคราะห์พอแล้วนะครับ มันให้ค่าแบบว่าเขา จะซื้อกันที่ก็นะครับ
อืม
วันนี้ผมก็เข้าร่วมประชุมเวทีหลายเวทีได้ ฟังคำขึ้นของโครงการนะครับเป็นว่า กองทุนสวัสดิการ หรือว่ากองทุนและกองทุน ผมคิดว่ากองทุนกับกองทุนนี่ ถ้าเราแยกแยะนะครับมันจะ มีแง่สองประเด็นนะครับ
อืม
ประเด็นที่กองทุนนั้นก็คืออย่างว่าเงินสมสิทธิ์เป็นผู้ว่าเป็นเงิน แต่ถ้าเขาเปลี่ยนจากกองทุนมาเป็นกองทุน
ครับ
กองทุนหมายถึงว่าเขาทำบุญ เป็นประจำอยู่แล้วครับการทำบุญเขานี่ ถ้าว่าเขาคิดว่าทำบุญเขาบอกว่าผลตอบแทน มันก็เป็นหน้าบุญเขาอีก
อืม
เขาจะได้อานิสงส์นะครับได้ส่งนี้เกิดกับตัวเราและจิตใจสบายใจ แต่ถ้าเขากองทุน ผมได้ลงสมทบไปแล้วปี200ผมต้องได้ค่ารักษาพยาบาลตัวนี้
อืม
นะครับแต่การทำงานของคณะกรรมการนะครับผมเชื่อว่า ทุกกองทุนก็คงจะเจอปัญหากันหมด การแรกเริ่มเขาอาจจะดำเนินได้ดีนะครับแต่ปี2 ปี 3ปัญหาก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วหัน
อืม
การจัดการสวัสดิการของทุนเขานั้น ผมเชื่อว่าพวกเขาแท้ๆเนี่ยมันจะเป็น บริหารจัดการมาก่อน จะบริหารจัดการแบบเจ้าบ้านเขาที่มีความคิด ที่ว่าเขาจะบริหารใจกับกองทุน
เป็นระเบียบที่สวัสดิการสูงมาก ตายสูงสุดที่20,000นะครับแล้วก็นอนโรงพยาบาลได้คืนละ200ซึ่งในซุปกับรับนั่นนะครับเป็นมรดกที่รับมาจากกลุ่มเก่าๆที่ออกมา พอมาถึงทำได้สักปีขึ้นปีที่2เริ่มมีปัญหาเพราะว่า มันสูงแต่ว่าเขาก็บอกว่าทางผู้หลงบ้านทางผู้นำเนี่ยได้มีการวิเคราะห์แล้วว่าปีหนึ่งเนี่ยในซุปตายกี่คน ตายกี่คนแล้วถ้าปีแรกได้3ได้พันได้3,000ถ้าตายครับ3,000ถ้ามันตาย45คนมันเสี่ยงตัวไหนนี่คือความที่ทำที่เรามีการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าถ้าตาย45คนทั้งตำบลปีเนี่ยมันจะเสี่ยงตัวไหนเอามาอยู่ได้จนปัจจุบันนี้นะครับ ตำบลแม่ซุกเขาก็ยังยืนบนรักที่20,000แล้วกำลังแก้เมื่อปีแล้วเหลือ 18,000ก็ยังถือว่าสูงอยู่ก็เอายึดหลักการบริหารจัดการบนความเข้าใจแล้วก็บนการที่จะต้องรู้ว่า แล้วก็ ผู้ที่เข้าเนี่ยเป็นคนลักษณะนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้สักกี่ปี พออยู่ได้สักกี่ปีเนี่ยก็ปรากฏว่าแม่สูงถ้าทำลักษณะนี้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ29 ปี ก็ต้องกลับเอาข้อมูลที่ทางมหาลัยวิจัยเนี่ยไปนั่งคุยกันว่าอันนี้เลยถ้าเขาอยู่ลักษณะนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่29 ปีแล้วถ้าเขาอยากให้มันอยู่ได้จนเพื่อลูกเพื่อหลานเนี่ยต้องแง่อย่างไรคณะกรรมการต้องมานั่งคุยกันนั่งคุยแล้วก็เอาไปนำเสนอในเวทีประชุมใหญ่ของสมาชิกร่วมในการแก้ไขเพราะนั้นก็คือ ตอนนี้เราคงต้องเอา ถ้ามีคนแก่เข้าต้องเอาเราเข้าไปหรือว่าถ้ามีการตายก็เอาคนมาเสียบซึ่ง ผมเข้าใจว่าทุกกองทุนเลยต้องมีการพูดคุยแล้วตรงนี้เพื่อทำให้กองทุนทันสมัย
เริ่มต้นเนี่ยถามว่าคนโบราณเพิ่นเอาอย่างเป็นกองเป็นทุน เป็นทรัพยากรของสังคม เพิ่นเอา ทรัพยากรธรรมชาติดีกว่า เช่นเมืองน่านเพิ่นมีบ่อเกลือ คน อาณาจักรภูกำยาวก็ดี สุโขทัยก็ดี ต้องยกทัพไปชิงบ่อเกลือ นั่นหมายถึงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเอาทรัพยากรเป็นทุน ต่อมา เปิ่นพอแรงงาน อย่างทรัพยากรมันก็ได้ อย่างเช่นเข้ามามัดตีเมืองพะเยา ก็ต้องทอนเอาคนไปเพื่อเอาคนเป็นแรงงาน แต่จะเอาพื้นที่นะ ต่อมาพอกับประเทศตะวันตกเข้ามามีอุตสาหกรรม เปิ่นมองอย่างเป็นทุน เงิน เอาเงินมาเป็นทุนมาเป็นยุคที่สามแล้ว พอมายุคที่สี่ ประเทศตะวันตกเปิ่นผลิตไฟฟ้าได้ผลิตเครื่องใจ ต่างๆในเปิดเป็นจดลิขสิทธิ์ กลายเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นทุนของสังคม เป็นพลังอย่างใหญ่มา ในที่สุดประเทศน้อยๆสู้ไม่ได้ ก็เลยว่าถ้าเราเอาเรื่องลิขสิทธิ์ปัญญานี่สู้ไม่ได้ต้องเอาภูมิปัญญา นี่ก็ ยุคหนึ่งเขาเอาภูมิปัญญามาเป็นทุนของสังคม ยุคที่ผ่านมานี่เป็นไง พูดถึงเรื่องจิตอาสาเพราะนั้นประเทศไหนที่ คนมีจิตอาสานัก ก็กลายเป็นทุนของสังคม แต่ยุคนี้ อาตมาคิดว่ากองทุนกองบุญ เป็นทุนของสังคมในยุค ปัจจุบัน
นั่นแหละการที่เขาจะบริหารจัดการความสุขที่เกิดขึ้นได้เนี่ย นักการเมืองเราเนี่ย ทั้งหลายระดับทั้งหลายหน้าที่เนี่ยมันก็จะต้องมีธรรมะ เพราะธรรมะ แปลว่าอย่างนั้นเนาะ เราก็มาถามว่าจะจ้าหิวข้าวแล้วเราก็หิวเหมือนกัน ธรรมะแปลว่าหน้าที่ใช่ ทุกคนเกิดมามีธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติของคนคืออย่าง คนเป็นพ่อมีหน้าที่ดูแลครอบครัว คนเป็นแม่มีดูแลหน้าที่มีดูแลลูกดูแลครอบครัว คนเป็นครูมีหน้าที่สอนละอ่อน คนเป็นสสมีหน้าที่ในการทำงานในสภานิติบัญญัติ คนเป็นพ่อหลวงกำนันมีหน้าที่ฝ่ายปกครอง อันนี้คือธรรมะคือหน้าที่เจ้า ถ้าทุกคนทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันจะเกิดความสุขขึ้นได้ ความสุขธรรมะ นะเจ้า อันนี้นะครับมาหาหมู่เฮาเนาะ เอาเรื่องของกองทุนกับกองบุญเนี่ย เข้ามาผสมผสานเจ้าถึงบอกว่ามันเป็นหน้าที่เดียวกัน มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยเจ้า เขาอยากจะได้ผลที่เกิดขึ้นจากการทำบุญ จากการปฏิบัติหน้าที่ทางธรรมของเขาเนี่ย คือกองบุญประสบความสำเร็จ เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา วันนี้กรรมการทุกคนที่มาในนี้นะเจ้าหรือว่าผู้นำฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นที่มาในนี้เนี่ยท่านมีหน้าที่อย่าง อันนี้แหละ
สำหรับ กติกาในของเฮานะครับ ก็จะมี อยู่ทั้งหมด 5 ข้อ
สำหรับของการนำเสนอครั้งนี้นะเจ้าของกลุ่ม 10 นะเจ้า จะมีอยู่กัน
500 ครบ 3 500 บาท ต่อหนึ่งคนนะคะ ตี้หมู่เฮาจ้วยกั๋นลุกขึ้นมาจัดก๋านตุ๊กข์ของหมู่เฮา ด้วยตั๋วของหมู่เฮา และก็ร่วมไม้ร่วมมือกับทุกภาคส่วน อันนี้คือสิ่งตี้เฮาได้หันในวันนี้ ครูในนางนักศึกษาในฐานะตี้เป๋นคนเล็กๆ คนนึ่งในชุมชน ในคนพะเยา เหมือนกับหมู่เฮาทุกคน สิ่งตี้เฮาได้ทำทั้งหมดทั้งมวลนะเจ้า และจากก๋านฮอมกำกึ๊ดกั๋นในวันนี้ เฮามีหลายเรื่องตี้เฮาได้หัน และตี้สำคัญเฮามีบุคคลเชิงนโยบาย ได้บอกกล่าวหมู่เฮาจากแรงศรัทธาตี้หมู่เฮามี ตั้งแต่เริ่มเจ๊าจ๋นเถิงบัดนี้ เครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดพะเยา จึงขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกั๋น ในก๋านตี้จะร่วมกั๋นสร้างความเข้มแข็ง และมั่นคงขององค์กรสวัสดิการชุมชน สู่ชุมชนท้องถิ่นจัดก๋านตั๋วเก่า ดังนี้ หนึ่ง ขานตวยก่อเจ้า มันจะได้เป๋นพลัง หนึ่ง ดังๆ หน่อยนะเจ้า หนึ่ง เอา ต้องไปทักพญางำเมืองเลยเจ้า พญางำเมืองจะช่วยเฮานะเจ้า พวกหมู่เฮาจะร่วมกันสร้างความเข้มแข็งแก่กองทุนสวัสดิการชุมชน โดยการขยายสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนทุกตำบล จังหวัด ในจังหวัดพะเยา หื้อครบ 250,000 คน หรือ 50% ของประชากรในจังหวัดพะเยา ภายในปี 2561 หรือ 919 ปีเมืองพะเยา ข้อ 2 หมู่เฮาจะร่วมกันขยาย และประสานภาคีเครือข่าย กองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อสร้างกัลยาณมิตร ในการสนับสนุน เสริมสร้างความเข้มแข็งและการพัฒนา ข้อ 3 หมู่เฮาจะร่วมกันพัฒนาคุณภาพของบุคลากร การให้บริการ และการจัดการข้อมูล ของกองทุนสวัสดิการชุมชน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ข้อ 4 หมู่เฮาจะร่วมกันพัฒนาระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่มี หื้อเหมาะสมกับสภาวะการณ์ และวิถีวัฒนธรรมแห่งชุมชน ข้อตี้ 5 หมู่เฮาจะร่วมกันผลักดันข้อเสนอ ระเบียบ นโยบาย และกฎหมาย ตี้เอื้อประโยชน์แก่ก๋านจัดสวัสดิการชุมชน โดยยึดหลักก๋านเปิ้งปาตั๋วเก่า และวิถีแห่งชุมชน ใช้ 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 สู้ สู้